ศึกดวลความเร็ว รถจักรยานยนต์ทางเรียบเบอร์หนึ่งของไทย โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike สองพันยี่สิบสาม แถลงข่าวเตรียมเปิดฤดูกาลด้วยทัพนักบิดกว่า สองร้อย คน ทีมแข่งขันกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีม สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ปรับมาตรฐานการแข่งขันสู่เรสแถวหน้าเอเชีย เปิดปฏิทินการแข่งขันด้วยกฎกติกาเดียวกันกับเอเชียโรดเรซซิ่งชูมาตรฐานการจัดมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกที่เข้มแข็งและเป็นสากลอย่างยิ่ง ประเดิมสนามแรก เจ็ดถึงเก้า เมษายนนี้ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ ประกาศความพร้อมในการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศึกสองล้อทางตรงที่ได้รับความนิยมอย่างยิ่งที่สุดของประเทศไทย ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์โดยงานแถลงข่าวจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สโมสรราชพฤกษ์กรุงเทพมหานคร ทางด้านนายพิมานภูลศรีรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจค้าปลีกน้ำมัน บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ ได้กล่าวว่า
ก็ทางทาง โอ อาร์ เราให้ความ ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตของของประเทศไทยนะครับ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยเนี่ย นำไปแข่งขันแล้วก็พัฒนาให้ให้ ให้ให้เข้าไปสู่การแข่งขันในระดับโลกเติบโตต่อไปในอนาคตได้ครับ ครับ
ในปีนี้ทาง โอ อาร์ สนับสนุนนักแข่งคนไหนบ้างครับ
เอ่อเราสนับสนุนคุณเอ่อโทษนะครับคุณ
ตาลครับ
คุณตาลนะครับคุณตาลนะฮะก็ก็เป็นเป็นทีมแข่งที่มากความสามารถ ทีมหนึ่งนะครับ คุณตาลอยู่สนับสนุนในทีมตาล เลสซิ่งนะครับ เลสซิ่งนะครับก็ก็อยากให้ให้ไปร่วมเชียร์กันนะครับ ครับผม
วิสัยทัศน์ของ โอ อาร์
ครับผม
กับการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
คือเราเราส่งเสริมให้กับคนไทยได้ได้มีโอกาสเติบโตตามวิสัยทัศน์เติมเต็มทุกความ เติมเต็มทุกโอกาสเพื่อการเติบโต ร่วมกันอยู่แล้วนะครับก็ก็อยากจะสนับสนุนกีฬาสำหรับคนไทยใน ในในทุกๆประเภทที่ที่เราร่วมสามารถร่วมทำได้นะครับ
อีกไหม
ครับผมวันนี้ โอ อาร์ เรามีมานำเสนอ นะครับแนะนำสองตัวนะครับตัวแรกคือน้ำมันเบนซินนะครับ เกรดคุณภาพสูงสุดของเรานะครับคือ Super Power น้ำมันเบนซินที่เป็นสูตรพิเศษสำหรับเหมาะสำหรับการแข่งขันเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการแข่งขัน รถจักรยานยนต์ประเภท superbike หรือ racing ของพวกเรานะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ที่ พี ที ที Station ทั่วประเทศนะครับอันที่สองก็คือที่สำคัญไฮไลท์ของเรางานวันนี้ก็คือ Challenger นะครับเป็นน้ำมัน Superbike Racing ที่ ทำมาพิเศษสำหรับ รถสี่รถจักรยานยนต์สี่จังหวะนะครับเพื่อการแข่งขันแล้วก็ความเร็วนะครับสามารถพบกันได้ในงานนะครับแล้วก็ตามร้านค้าทั่วไปนะครับก็อยากเรียนเชิญแล้วก็เชิญชวน ผู้ชอบความเร็วมาทดลองใช้แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราที่มีคุณภาพตัวนี้เราพัฒนาร่วมกับนักแข่งในการแข่งขันในหลายๆสนามแล้วก็มาพัฒนาจากศูนย์วิจัยของพวกเรานะครับก็อยากเชิญชวนครับแนะนำครับ พี ที Superbike Racing นะครับ